เก็บบรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนเขาจะดูหมอลำ หมอลำยังไม่เล่นเลย ศิลป์ภูไทยครับ นี่ครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูคืนนี้จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่เก็บบรรยากาศให้เลยเนี่ย โหไม่ธรรมดาเนี่ยหน้าเวทีเลยอ่ะ
เปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวา
เดี๋ยวไปออกช่องเลยนะครับวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอกัน ฮะ นคร Channel ครับ
โอ้ยด่าหนูสดโพด
ฮะ นคร Channel จ้ะ YouTube อ่ะ เดี๋ยวดูตอนเช้าดูอีกสักชั่วโมงนึงว่าจะเป็นสภาพนี้ไหมครับ จ้าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เรื่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าไปเจอเต็งในช่องก็นั่นนะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศนะครับก่อนหมอลำจะขึ้น เนี่ย ก็เป็นแฟนหมอลำคณะศิลป์ภูไทยกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยว อันนี้หมอลำยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนบรรยากาศ เมาแล้วแล้วก็ จะมาดูภาพกัน กลุ่มนี้จะหลุดที่สุด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้นะฮะหรือเก็บภาพบรรยากาศอยู่เรื่อยๆกันครับ นี่ก็ นั่งดูหมอลำก็ต้องกินถั่วรอไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ถั่วของบังนะ ของไทยแท้ ถ้าถั่วของแท้ต้องบังมาขาย กระดกผิดน้ำแล้ว ยังหมอลำยังไม่มาหมอลำยังไม่มา ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยก่อนนะครับ นี่น้องๆเขาบอกเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย น้องบอกว่าเดี๋ยวเก็บภาพตอนเขาเต้นด้วย <laughs> ฮะ อ้าว ฮะ เดี๋ยว ถ่ายตอนเต้นด้วยแหละ
อย่าถ่ายตอนหนูหลุดก็พอ
หลุดหมดแล้วไม่รู้อ่ะเก็บภาพไปหมดอ่ะ
ทำไมต้องถ่ายตอนหนูหลุดอ่ะ
เออได้ถ่ายแหละ
ภาพหนูหลุดก็ปรับ5,000นะ
อ่ะ
หลุดกับพี่กลุ่มนี้ขอโมคะแล้ว
<laughs> เอ้ยโมคะโมคะโมคะ <laughs> เก็บก่อนครับเก็บบรรยากาศไปก่อน ก่อนหมอลำจะขึ้นนะครับ
คือตอนไหนคะ
ฮะ
คือตอนไหนคะ
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ ใจเย็นเขาบอกว่า ให้รอการแสดงเสร็จก่อน แสดงเสร็จเขาก็ขึ้นแล้ว
เขาควรจะแสดงเสร็จ ไม่นั่งเลยเหรอคุณชายเอ้ย
ชบูรณ์กับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านที่3ครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดภูลครับ ก็ต้องหลบก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นมามีแต่หน้าตาดีๆครับ ท่านที่4ครับท่าน ภานุพงษ์แก้วเกิดสมาชิกสภาจังหวัดเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีเขต1ครับ ท่านที่5ผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ดร.เรืองฤทธิ์แก้วยศโอ้โหมาในชุดพระเอกครับ ตามมาด้วยผู้ร้ายเลยนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน น้ำร้อนวิทยาคมท่านดร.กัจจนันท์ พุทธสาโรจน์นะครับ แล้วท่านกำนันเอกชัยอานพรหมครับกำนันตำบลท่าโรงโอ้โหผู้ร้ายตามมาติดๆครับวันนี้เปลี่ยนชุดไม่ทัน ตามมาเลยครับท่านอดีตกำนันตำบลท่าทบดูครับท่านอำนาจรอดเมฆครับเป็นประธานเป็นคณะกรรมการมูลนิธิชาววิเชียรบุรีเพื่อศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านอาจารย์ประดิษฐ์กมลครตามมาติดๆนะครับรองประธาน คณะกรรมาธิการมูลนิธิศาลสมเด็จนะครับ ต่อด้วยท่านสทวิรัตลื่นพืชครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีจากเขต2และสทนทีบุญมา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีจากเขต1แล้วก็ท่าน ที่ผมเรียนไว้นะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับท่านนายแพทย์รัตนัยวิริยะชลินนะครับกราบเรียนเชิญครับ ขึ้นมาก่อนเขาไม่มีใครรู้จักชื่อนะครับกับผมสทอัครชัยยนต์นะครับหรือว่าเอกรอบโลกตามที่พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ ในโอกาสนี้วิเชียรบุรีท่านปัญญาปานแสงได้กล่าวทักทายแล้วก็ ครับเป็นลำดับการเปิดงานนะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ เรียนท่านนายก เทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี ท่าน อัครทอง